จังวันนี้ผมจะพาไปดูวิธีการหาหนูแบบชาวบ้าน อีสานไทยแลนด์นะ ดูกำลัง กลเลย จะมาดูกัน ตอนนี้ไม่ดูไม่รู้ว่าได้หรือยัง เดินมาดูแป๊บหนึ่ง เผื่อได้นะ
พอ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 
ได้แล้วครับจังหวะนี้คาบแล้วครับ
พอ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 ใจพอพอ
คาบแล้ว จังหวะนี้คาบแล้ว
พอ พอพอพอ
จังหวะนี้คาบไปแล้วครับจังหวะนี้
ใจ พอพอ หาแล้ว
โอ้ตัวใหญ่มากเลยครับทุกคน ตัวใหญ่มากเลย ดูครับดู หนูตัวใหญ่มาก
เห็นไหมว่ามันมีต้องมียังแท้
ดูครับ
นี่น้อยกับเก่งไฟหน่อยเฮ้ยพัดมาหน่อยแล้วนี่ตาย
ดูหมาครับ โอ้โห
เป็นไง
เจ๋งมากเลย
เป็นไหมหนู
ดูครับหนูหนูตัวอย่างใหญ่เลย โอ้โห
มากัดได้วันนี้ละ
ใหญ่จริงนะ ใหญ่มาก สุดยอดมากเลยทุกคน
พอเท่าเห็นบ่หมาพานนี่ว่าเขามีหมา เวลากินนะเขา
ตัวใหญ่มากเลย
เอาถือไป เอาถือเอาลมเอาอันนั้นมา เสียมมา เสียมก็ได้เอานี่แหละผู้
คนตัวใหญ่มากเลย
มามาถึงทำ
โอ้โห
ไปกินเขาไปไปได้แล้วเดี๋ยวละลาเอ้ยไปได้ละ
ใหญ่มากๆใหญ่มากๆ ใหญ่มากๆเลยทุกคน ดูดิ ตัวอย่างใหญ่เลย โอ้โห ดูดู
นี่หน่อยกับเกี้ยงไว้นี่หน่อยเนาะแม่นบ่ นี่หน่อยนี่เก่งแต่ว่า
ดู
เก่งแถวอีหน่อย
ดูรูขุด รูอย่างใหญ่
ที่ไรจะพันแต่หน่อยขอนตายเร็วตัวละจะพันว่ามันบ่ได้กัดดอกใครอยู่
ดูหนูตัวใหญ่มากเลย ดูดู โอ้ตัวโคตรใหญ่ดูท้องมันดิทุกคน ตัวย่างใหญ่เลย
ไปไปลูกไป ผัดเผ็ดดิตัวนี้ ผัดเผ็ด โบราณมาผัดเผ็ดหนูเล็บ
ก็จบการถ่ายเพียงเท่านี้นะครับ